ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบสาม เมื่อได้ฟังผู้ว่าการมาถึง ตงหมิงเจ้ารีบหุบปาก โบกมือให้ผู้ช่วยที่อยู่ด้านข้าง จากนั้นทั้งสองเดินออกไปพร้อมกัน พอดีอูสู้ถงเดินเข้ามาในเวลานี้ ทันทีที่ทั้งสองฝ่ายพบกัน คนของตงหมิงเจ้าโค้งคำนับ เก้าสิบ องศา ผู้ติดตามพายมือไปทางอูสู้ถง พูดกับตงหมิงเจ้า ใต้เท้า ท่านนี้คือผู้ว่าการตงหมิงเจ้าเป็นทูตพิเศษ แม้ตำแหน่งของเขาสูงไม่น้อย แต่ยังห่างไกลเกินจะได้พบผู้ว่าการ แม้แต่รองผู้ว่าการที่ติดต่อกับเขา แค่เคยได้ยินเสียงไม่เคยพบหน้ามาก่อน เมื่อเห็นอูสู้ถง เขาไม่แน่ใจตัวตนของอูสู้ถง ดังนั้นพูดด้วยความเคารพ ผู้ใต้บังคับบัญชาตงหมิงเจ้าน้อมพบผู้ว่าการ ขอผู้ว่าการแสดงป้ายเสียนพยัคฆ์ อูสู้ถงไม่ตอบคำมือขวาล้วงไปในกระเป๋าหยิบป้ายสัญลักษณ์ทองคำบริสุทธิ์ออกมา บนป้ายไม่มีข้อความใด มีเพียงหัวพยัคฆ์ที่เหมือนจริงเท่านั้น เขาใช้นิ้วแตะที่หัวพยัคฆ์ หัวพยัคฆ์นั้นเหมือนพลันมีชีวิต ส่ายศีรษะส่งเสียงคำรามออกมา ทั้งผู้ชิงหุ้ยมีป้ายสัญลักษณ์นี้เพียงห้าชิ้น อยู่ในมือผู้ว่าการทั้งห้า ป้ายนี้ถูกจัดสร้างโดยอูเฟยเยี่ยน ภายในแฝงด้วยพลังวิญญาณ มีเพียงเจ้าของป้ายที่ทำให้เกิดผลเช่นนี้เป็นการพิสูจน์ตัวตนของผู้ว่าการ แม้ตงหมิงเจ้าไม่เคยเห็นป้ายสัญลักษณ์นี้ แต่ทราบถึงการมีอยู่และคุณลักษณะของสิ่งนี้ เมื่อเห็นไม่กล้าตั้งข้อสงสัยใด รีบคุกเข่าลงทันที ตะโกนเสียงดัง ผู้ใต้บังคับบัญชาตงหมิงเจ้า รอรับคำสั่งผู้บัญชาการสูงสุด อูสู้ถงส่งเสียงอืมคราหนึ่ง เก็บป้ายใส่กระเป๋า พูดว่า มาถึงครบทุกคนหรือไม่ ทุกคนมาพร้อมแล้วตงหมิงเจ้าตอบด้วยความเคารพ พูดเสียงดัง เชิญผู้ว่าการไปคลังสินค้าเพื่อออกคำสั่ง อูสู้ถงพูดเสียงเย็นชา นำทาง รับคำสั่ง ตงหมิงเจ้าโค้งคำนับ เดินนำอูสู้ถงตลอดทางจนถึงคลังสินค้า นักรบพยัคฆ์ทะยานและทหารม้าองครักษ์หลายร้อยคนเข้าแถวรอรับคำสั่งอยู่ที่นี่ก่อนแล้ว กองทัพพยัคฆ์ทะยานเป็นหน่วยที่ขึ้นตรงต่ออูสู้ถง คนทั้งหมดเมื่อมองเห็นเขาเดินเข้ามา คุกเข่าลงทันทีกล่าวด้วยความเคารพ ยินดีต้อนรับผู้ว่าการ อูสู้ถงยกมือให้ทุกคนยืนขึ้น พูดด้วยใบหน้าเย็นชา สถานการณ์เร่งด่วน ดังนั้นฉันจะไม่พูดอ้อมค้อม ที่เรียกระดมพวกคุณมาโมร็อกโกวันนี้ เพื่อตรวจสอบเรื่องที่เกิดกับดุกไมนิ่งเมื่อคืนนี้ รวมถึงที่หลบซ่อนของทหารม้าองครักษ์ นักรบไร้ชีวิตและครอบครัวของพวกเขา พูดจบ เขามองไปที่ตงหมิงเจ้า พูดว่าคุณเป็นทูตพิเศษที่นี่ย่อมรู้สถานการณ์ที่นี่ดีที่สุดบอกทุกคนถึงเบาะแสที่คุณรู้ก่อนตงหมิงเจ้าพยักหน้าด้วยความตึงเครียดเช็ดเหงื่อเย็นเยียบบนใบหน้าพูดว่าพูดความจริงกับผู้ว่าการและพี่น้องฉันเองก็สับสนกับสิ่งที่เกิดในดุกไมนิ่งตอนนี้ได้แต่แบ่งปันสิ่งที่พบเห็นที่นั่นตงหมิงเจ้ากล่าวต่อว่าดุกไมนิ่งเป็นผู้ผลิตฟอสเฟตสำเร็จรูปส่งผ่านเส้นทางรถไฟไปสถานีคาซาบลังกามีคลังสินค้าเป็นของตัวเองมีเจ้าหน้าที่ของเราดูแลรับผิดชอบขั้นตอนการสำแดงทางศุลกากรมีการส่งฟอสเฟตไปคาซาบลังกาทุกบ่ายนับตั้งแต่การอัปเกรดสายการผลิตครั้งล่าสุดไม่มีความผิดปกติใดมานานกว่าสามปีแล้วช่วงเย็นประมาณ หกจุดหนึ่งศูนย์ น.รถไฟขนส่งฟอสเฟตขบวนสุดท้ายเข้าจอดในสถานีไม่พบสิ่งผิดปกติคุณภาพและปริมาณสินค้าเป็นไปตามมาตรฐานหลังเกิดเหตุการณ์เมื่อวานเราตรวจสอบประวัติการส่งของย้อนหลังไม่พบความผิดปกติใดตงหมิงเจ้าหยุดไปครู่หนึ่งพูดต่อว่าเมื่อคืนฉันนั่งขบวนรถไปจุดหมายปลายทางตามแผนการถ่ายเลือดครั้งใหญ่ของดุกไมนิ่งที่วางไว้ตามแผนต้องขนส่งคนกลุ่มแรกที่เข้าร่วมการถ่ายเลือดครั้งใหญ่ไปสนามบินแต่เมื่อมาถึงดุกไมนิ่งก็พบเหตุการณ์ระเบิด บทที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ อูสู้ถงพูดอย่างเย็นชาก่อนอื่นเรามาพูดถึงเหตุการณ์หลังเกิดระเบิดตอนนี้รัฐบาลโมร็อกโกตอบสนองอย่างไรบ้างตงหมิงเจ้าตอบอย่างเร่งรีบเหตุระเบิดเมื่อคืนดึงดูดความสนใจตำรวจโมร็อกโกในพื้นที่พวกเขาจริงจังมากรายงานเรื่องนี้ทำให้เป็นเรื่องระดับชาติทันทีทางเมืองหลวงระบาดส่งทีมสอบสวนเข้ามาอย่างเร่งด่วนทีมงานมาถึงดุกไมนิ่งเมื่อเช้านี้การสอบสวนคร่าวๆในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลพบผู้เสียชีวิตดังนั้นพวกเขาสรุปเป็นการชั่วคราวเกิดจากอุบัติเหตุทางการผลิตและทุกคนหายตัวไปพร้อมกันอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้ต่อสื่อสื่อคิดว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุครั้งรุนแรงตามปกติเท่านั้นอูสู้ถงถามเขาว่าใครคือผู้ที่รับผิดชอบดุกไมนิ่งใช่หนึ่งในทหารม้าองครักษ์ที่หายไปหรือไม่ตงหมิงเจ้ากล่าวว่ามีผู้รับผิดชอบตามทะเบียนที่แจ้งต่อรัฐบาลท้องถิ่นหกคน ห้าคนอยู่ในกลุ่มทหารม้าองครักษ์ที่หายไปอีกคนหนึ่งอยู่กับเราแต่เราไม่กล้าปล่อยคนผู้นี้ออกมาติดต่อกับทางการเกรงว่าทางการจะนำตัวไปควบคุมสอบสวนสิ่งที่เกิดขึ้นอูสู้ถงพยักหน้ากล่าวว่าตอนนี้ไม่อาจให้ทางการเข้ามาจัดการได้คุณบอกว่าบ่ายวันนี้วิดีโอที่บันทึกจากรถไฟแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างเป็นปกติแต่หลังห้าทุ่มดุกไมนิ่งทั้งหมดถูกทิ้งร้างภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่มีใครสามารถเคลื่อนย้ายผู้คนมากกว่า หนึ่งหมื่น คนจากสถานที่นี้ได้คำอธิบายที่สมเหตุผลมีเพียงอย่างเดียวอีกฝ่ายลอบเริ่มเคลื่อนไหวเงียบๆเพื่อป้องกันไม่ให้สังเกตเห็น การทำงานประจำวันของพวกเขายังคงดำเนินตามปกติ ตงหมิงเจ้าพูดอย่างเร่งรีบ สิ่งที่ผู้ว่าการพูดสมเหตุผล ผู้ใต้บังคับบัญชาคิดว่าข้อเท็จจริงควรเป็นไปตามที่ท่านพูด อูสู้ถงกล่าวว่า ดังนั้นฉันจะแบ่งพวกคุณเป็นสามกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีหน้าที่รับผิดชอบสืบสวนในทิศทางเดียว เมื่อทุกคนได้ยินสิ่งนี้ พวกเขายืนตรงทันที พูดพร้อมกัน รอฟังคำสั่งผู้ว่าการ อูสู้ถงกล่าวว่า ทีมแรก ใช้ดุกไมนิ่งเป็นจุดสำคัญ ตรวจสอบว่ามีใครเคยไปดุกไมนิ่งในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหรือไม่ ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดตามรายทาง ตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียม เปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ดูว่ามีความผิดปกติชัดเจนหรือไม่ ทีมที่สอง สอบสวนผู้คนที่เข้าออกดุกไมนิ่งในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ผู้คนนับหมื่น แม้ทยอยอพยพออกไปเป็นชุด แต่เป็นไปไม่ได้จะปกปิดข้อมูลโดยสิ้นเชิง หากค้นหาด้วยความระมัดระวังจะต้องพบเบาะแสแน่นอน ทีมที่สาม มีหน้าที่ดำเนินการค้นหาแบบครอบคลุม มีดุกไมนิ่งเป็นจุดเริ่มต้น ตรวจปูพรมขยายไปพื้นที่โดยรอบ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้คนนับหมื่นจะถูกอพยพออกหายไปทันที ต้องหลบซ่อนที่ในสักแห่งในโมร็อกโก แม้พวกเราต้องขุดดินลงไปสามฟุต ยังคงต้องขุดพวกเขาออกมาให้ได้